เอาละครับ ครั้งนี้เราจะมาทำ challenge วาดรูปทีวีกัน
เอ๊ะทำ challenge วาดรูปทีวี
เย้เอาละเราจะมาแข่งกันเหมือนเดิมนะระหว่างเจ้าหมีกับเบนดี้แล้วเพื่อนๆก็คอยโหวตกันว่าใครวาดได้ใกล้เคียงที่สุดหรือว่าเพื่อนๆชอบผลงานใครก็โหวตนะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ให้เพื่อน เพื่อนพิมพ์กันมาได้เลยว่าชอบของใครอ่ะพิมพ์มาได้เลย
ใช
พิมพ์ว่าหมีทีมหมีก็บอกหมีทีมเบนดี้ก็บอกเบนดี้ไปเลย
่ เบนดี้ก็บอกเบนดี้ใช
โอเค
่ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจับเวลากันมะทุกคนจับเวลาเริ่มฟื้บไปแล
ปึ๊บ้ปึ๊บปึ๊บ
ว ให้เวลาแค่1 นาทีเท่านั้นนะทุกคน
ปึ๊บปึ๊บ 1 นาทีมันจะไปทันได้ยังไงวะทั้งตัวเนี่ยฮะ
โอ้ยแกเก่งอยู่แล้วเจ้าหมีแก mechanic สุดยอดเบนดี้ด้วยนี่โอ้ยวาดทีวีกันก่อนเลยเนี่ยโอ้ยแป๊บเดียวเองนี่ไงเสร็จแล้ว
โอ้ จะทันไหมเนี่ย โอ้ จะทันไหมเนี่ยฮะดูดิเนี่ยดู
โอ้โห นี่วาดรองเท้าเรียบร้อยนี่แล้วก็วาดมือส่วนเบนดี้เอาทำไมตัวเป็นแคะเลย <laughs> เบนดี้ตัวเป็นแคะโอ้โหนี่มีเน็กไทด้วยเหรออ๋อเป็นตรงนี้คอเสื้อใช่ไหม โอเคส่วนเจ้าหมีก็วาดแล้วตรงนี้36วิแล้วนะครับเวลาเหลือเฟือเลยเจ้าหมี
เนี่ยได้ใช้
ตกแต่งเร็วขอดูรายละเอียดก่อนมีถุงมือตรงนี้
นี่ กระดุม
รองเท้าแล้วก็เบนดี้มีกระดุมด้วยอ่ะใกล้จะหมดเวลาแล้วทุกคนเตรียมพร้อมไปแล้ว58วิ59 60หมดเวลา
ได้แล้ว
อ่ะมาดูของเจ้าหมีกันก่อนนี่ครับรายละเอียดก็มีหัวทีวีมีเสื้อถุงมือรองเท้าโอเคกระดุมมีกี่ข้างไหนดูซิมี2ข้างนะครับเจ้าหมีวาดข้างเดียวมีเน็กไท
ตายแล้ว
มีหน้ามีตานะครับอ่ะส่วนนี้มีกระดุม2ฝั่งโอเคแต่ว่าขาสั้นมีทีวีอ่ะเพื่อนๆ
ขาสั้นเป็นนี่ขาสั้น
<laughs>
ขาสั้นเหมือนเจ้าตัวเลยดูดิไว้
แกอย่าไปว่าเขาเจ้าหมีแกก็ดูตัวแกด้วยดู
อะไรฮะ อะไรฉันขายาวบอกไว้ก่อนเลยหมีขายาว
อ่ะเพื่อนๆโหวตกันละกันนะว่าชอบของคนไหนเจ้าหมีหรือว่าเบนดี้นะก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยข้างล่างนะครับว่าชอบผลงานใครอ่ะไปดูรูปต่อไปดีกว่าวิวอ่ะตัวต่อมาก็คือ TV Woman นะครับได้รับความนิยมสูงมากๆเลยตัวนี้จะเป็นตัวผู้หญิงแล้วก็โหดมากๆมาดูกันว่าเบนดี้กับเจ้าหมีใครจะวาดได้เจ๋งกว่ากันนะครับเริ่มเลยจับเวล
Oh my god.
มาเลยดีเดปึ๊บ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 นี่
า ฟึบมาแล้วอ่ะทีวีก่อนข้างบนนะครับส่วนเบนดี้เบนดี้วาดต่ำกว่านี้ก็คือตัวเตี้ยแล้วนะน่าจะวาดข้างบนหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับเบนดี้บอกว่าผมถนัดแบบนี้นี่นาตอนนี้15วิแล้วนะครับดูซิว่ารายละเอียดต่างกันไหมอันนี้เหรอไม่มีกระดุมนี่นาแต่มีเข็มขัดนะครับแล้วก็เหมือนใส่ กระโปรงเหรอตรงนี้นะครับแล้วก็มีถุงน่องใส่บูทส่วนเจ้าหมีเอ้าเจ้าหมีวาดได้เสร็จแล้วนี่นาใส่กระโปรงด้วย
นี่บอกไว้ก่อนเลยหมีเดือดหมีเดือดนี่
หมีเดือด10วิสุดท้ายเอาแล้วใครจะเสร็จก่อนกันเบนดี้บอกผมเสร็จแล้วแค่นี้เองดูวาดแค่ตาหน้า1วิสุดท้ายหมดเวลาวางสีลงได
เสร็จแว
้ เจ้าหมีนี่มีแบบรองเท้านะครับใส่กระโปรงหน้ายิ้มด้วยแต่ว่ามันไม่ได้ยิ้มนี่เจ้าหมีเนี่ย
ใช่ นี่ไงเดี๋ยวมันยิ้มให้ดูเดี๋ยวดูมันยิ้มได้นี่ไงนี่ไง
ไหน อ๋อเอ้า ผิดหน้า
ไม่ต้องยิ้มก็ได้หน้าส้มเลยกันเอาหน้าส้มเลยอะหน้าส้มเลย
<laughs> หน้าส้ม ไหนเบนดี้นี่มันล็อกแมนหรือเปล่าเนี่ยล็อกเกิร์ล โอ้โหให้เพื่อนๆโหวตแล้วกันนะครับชอบของใครนะครับระหว่างเจ้าหมีกับเบนดี้นะครับในเซตภาพนี้ของ TV Woman นะครับโอเคไปดูภาพต่อไปกันดีกว่าไป เอาล่ะภาพต่อมาก็คือ Big TV Man นะครับอันนี้มีทีวี5ทีวีเลยพร้อมแล้วจับเวลา
นี่ไง
นี่ วาดทีวีกันก่อนนะครับอย่าลืมนะว่ามันมี 5ทีวีแล้วเจ้าหวี
ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 
ฟืบแล้วของเบนดี้วาดตัวก่อนนะครับโอ้โหวาดกันคนละสไตล์กันเลยส่วนเจ้าหมีก็วาดตัวแล้วนะครับปึ๊บดูซิว่ามีอะไรบ้างองค์ประกอบมีเน็กไทแล้วก็ใส่สูทมีเข็มขัดนะครับมีถุงมือตรงนี้รองเท้า มาครบสูตรเลยตรงนี้โอ้เจ้าหมีวาดเร็วมาก
นี่บอกไว้ก่อนเลยสเต็ปเทพ
โอ้สเต็ปเทพมากๆเจ้าหมีเริ่มวาดเน็กไทเรียบร้อยส่วนเจ้าเบนดี้ยังไม่ได้วาดเน็กไทแต่วาดทีวีก่อนแต่ว่าเหลือ5วิสุดท้ายแล้วทุกคนเตรียมตัวหมดเวลา ปึ๊บนี่ของเจ้าหมีนะครับทุกคนสีน้ำเงินนี่มีเน็กไทอ้าว
ว่างแล้ว อะไรทำไมมีปัญหาอะไร
รองเท้าหายไปไหนอะ
ลืมไม่มีตังค์ซื้อรองเท้ากับถุงมือทำไมก็ลืมวาดฮะสงสารบ้างช่วงนี้รายได้ยูทูบก็น้อยลงด้วยจะมีที่ไหนจะมีเงินที่ไหนจะมีปัญญาที่ไหนซื้อรองเท้าฮะ
นี่ ไม่ มีสปอนเซอร์เข้าบอกสิ
นี่ ไม่มีสปอนเซอร์เข้าด้วยช่วงเนี้ย
ก็บอกไปสิว่านี่ถ้ามีสีอะไรอย่างเงี้ยวาดได้นะ
นี่ถ้ามีสีอะไรอ่ะวาดได้นะเดี๋ยววาดให้เลยบอกไว้ก่อนเลยเนี่ย
สี ใช่ใช่ใช่นี่ครับนี่คือผลงานของเจ้าหมีนะครับของเบนดี้ก็ นี่ครบองค์ประกอบเรียบร้อยก็ให้เพื่อนๆโหวตแล้วกันว่าชอบของคนไหนก็โหวตเลย
ให้เพื่อนๆโหวตแล้วกันนะว่าชอบคนไหนดีบอกไว้ก่อนเลยแต่ไปโหวตให้เป็นดีโหวตให้หมีเข้าใจไหมโหวตให้หมี
เดี๋ยว โอ้ย
โหวตให้หมีเข้าใจไหมโหวตให้หมีเข้าใจเปล่า
โหวตให้เบนดี้เลยครับนี่
อย่าไปโหวตให้เป็นดีเอาให้หมีเนี่ยหมีคนเดียวเข้าใจไหม
เดี๋ยว โอ้ย ไปภาพอื่นกันดีกว่าฟ้าปวดหัวก็สองคนนี้จริงๆเลยฝืบเอาแล้วนี่คืออีกร่างหนึ่งนะครับของ TV Woman นั่นก็คือ Titan TV Woman นั่นเองโอ้โหใส่หูฟังด้วยสุดคิ้วนะครับแล้วก็สายทีวีเป็นสีชมพูใส่กางเกงขาสั้นนะครับรองเท้าก็เป็นอย่างนี้นะครับมาดูกันว่าเจ้าหมีกับเบนดี้จะวาดเป็นยังไงพร้อมแล้ว
ไปเลย
จับเวลา อย่าลืมนะทุกคนมีหูฟังด้วยนะใครไม่ใส่หูฟังตัดคะแนนได้เลยนะแต่เราไม่ใช่กรรมการนี่นะคนดูเป็นกรรมการนะครับตอนนี้เบนดี้ก็วาดหูแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นหูแมวหรือหูกระต่ายแต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนหูแมวเลยอ่ะทุกคนตอนนี้30วิแล้วทุกคน
โอ้โหดูดิใครจะไปทันแน่เนี่ยดูดิยังได้แค่ตัวอยู่เลยเนี่ย
เอาเท่าไหร่เท่านั้นไม่รู้อ่ะ
โอ้โหดูดิมันจะไม่ทันได้ยังไงอะเนี่ยดูดิเนี่ยดูว่าก็ไม่สวยเลยเนี่ยดูดิ
แต่ว่า จะหมดแล้วเจ้าหมี
เนี่ยแขนยังไม่ได้เนี่ยแขนยังไม่งอกเลยเนี่ย
เฮ้ยเอาทีวีออกมาก่อนเร็วเจ้าหมีเอาทีวีออกมาก่อนจะหมดแล้ว3วิแล้วเร็ว
เดี๋ยวก่อน
หมดเวลาโอ้โหนี่มันทีวีแบบไหนกันเนี่ย
เรียบร้อย ก็มันเป็นทีวีวูแมนอะทำไมอะก็ยังดีกว่าไอเนี่ยเหมือนตัวผู้ชายอะดูดิเห็นไหมอย่างน้อยฉันก็ยังมีลวดโซ่ทรงเอว
ทำไม อ๋อแบบผู้หญิงใช่ไหม ส่วนของเบนดี้ทีวีทรงได้นะครับแต่ว่าตัวเป็นผู้ชายโอเคทุกคนน่าจะมีอุปสรรคกันนะครับก็คือเรื่องของเวลานั่นเองนะครับมาดูกันว่าเพื่อนๆอยากโหวตของใครก็โหวตเลยอะ
เอางี้เพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์ว่าถ้าตัวยากๆเอา2 นาทีนะนี่จะวาดสวยกว่านี้นะเบนดี้ก็จะวาดสวยกว่านี้ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันแล้วกันว่าจะเอา1 นาทีหรือ2 นาทีตัวยากๆ
เอาล่ะต่อมานี่คือตัวไททัน TV Man นะครับมาดูกันว่าจะมีเวลาเหลือเฟือในการวาดไหมเพราะว่าแค่1นาทีเองจับเวลาแล้วไปเลยมาแล้วมาแล้วไหนขอดูหน่อยว่าสัญลักษณ์เอกลักษณ์มันเป็นยังไงมันมีตรงนี้นะครับที่ติดแง่งตรงนี้นี่2ฝั่งเลยตรงกลางนะครับก็มีที่ยิงบีมนะครับมีเข็มขัดรองเท้ากางเกงแล้วก็ถุงมือพร้อมกับอาวุธติดที่แขนนะครับสุดยอดมากๆตัวนี้โอ้เจ้าหมีวาดตัวเสร็จแล้วเหรอเนี่ย30วิแล้วทุกคนส่วนเบนดี้ก็กำลังวาดตัวเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ detail ตรงกลางเปิบเป็นกลมๆเหมือนกันตรงนี้ ส่วนเจ้าหมีก็โอ้กลมๆก็วาดเหมือนกันนะครับเบนดี้วาดตรงแง่งขึ้นมานะครับน่าจะเป็นอาวุธอะไรสักอย่างแต่เพื่อนๆบอกว่าน่าจะเอาไว้บินได้มั้งบางคนก็บอกนะครับโอ้โหตัวนี้กินจุหรือเปล่า <laughs> หมดเวลาแล้วทุกคน
ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่
เพื่อนๆตัดสินนะอันนี้ของเจ้าหมีนะครับเป็นอย่างนี้
บวมบวมบวมน้ำนี่
ตัวบวมมากเลยกินจุ
เหมือนเจ้าของเปล่านี่
เหมือนเจ้าของเลยดูไขมันเยอะมาก
อะไรมาทำไมมาทำไมฮะก็ยังดีกว่าของแกดูดิฮะตัวของฉันยังมีตัวบวมเหมือนของแกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่ เขานักกล้ามไงเจ้าหมี
นักกล้ามอะไรเล่นแขนอย่างเงี้ยนี่มันแขนช้างนะเนี่ยบอกว่า ก่อนเลย
เพื่อนๆมาโหวตกันว่าชอบของใครนะทุกคนนี่ให้ดูเลย
อะไร เอาโหวตกันแล้วกันว่าชอบของใครดีระหว่างไททันอ้วน
กับไททันนักกล้าม
กับ ท่านนักกล้ามเลยเนี่ยดูมาเป็นบล็อก
อันนี้คือ TV Man ร่างอัปเกรดนะครับมีลำโพงติดนะครับ speaker เฮลิคอปเตอร์มาดูกันว่าใครจะวาดได้เร็วที่สุดนะครับพร้อมแล้วก็จับเวลาได้ ปึ๊บรู้สึกว่าทีวีจะจอใหญ่กว่าเดิมมั้งนี่แล้วก็มีลำโพงนะครับสองด้านที่ไหล่นะครับอันนี้แล้วบินได้ด้วยทุกคนแต่ว่าฉันชอบตรงนี้นะเนี่ยลำโพงใหญ่ฟังเสียงแบบ surround ทันทีตอนนี้เจ้าหมีก็ค่อยๆวาดลำโพงสองด้านนะครับส่วนเบนดี้ก็วาดเหมือนกันเลยโอ้โหแบบลำโพงใหญ่มากๆเหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่เลยข้างบนนี้แล้วก็ส่วนเจ้าหมีเอา <laughs> ทำป้ายหล่น <laughs> วาดต่อเร็ววาดต่อเร็ว วาดต่อเร็ว
ไปหล่นไม่เกี่ยวไปหล่นอ่ะ
ป้ายหล่นแล้ว เร็วเร็วจะหมดเวลาแล้วจะมี <laughs> ป้ายหล่นได้แต่อย่าตกน้ำก็พอ <laughs> หมดเวลาแล
ได้แค่นี้อะดูดิ
้วหยุด
ไปหล่นมันได้แค่นี้อะดูดิ
หยุด เดี๋ยวเบนดี้ เอา เบนดี้ทำไมขาเดียวอ่ะขาเดียว
อะไร นี่มันอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้
ทำไมมัน
มันชื่ออะไรนะ
TV Man ด้วนแล้วอ่ะ
โอทีวีแมนผีทีวีแมน
ผี TV Man อ่ะเหมือนผี TV Man เลยแล้วนี่อะไรเนี่ย
นี่ขนาด ของฉันทำป้ายหล่นเนี่ย
โอ้โหแล้ว
ฉันจะว่ามีสองขาสองเท้าเลยเห็นป่ะมีสองมือด้วยนีู่
ด อย่างนี้มันได้ที่ไหนแล้วเนี่ยฮะ
แพงนะบอกไว้ก่อน
ไหนแกเราไปตรงนั้นดิแกเราไปขอบดิตรงนั้นอะ
นี่เหรอ
เออเอา
เฮ้ย
ไหนแกไปยืนขอบสิตรงป้ายอะดื้อ
ดึงไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ดื้อ โอ้ชิลมากเลยอ่ะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
เล่นเล่นสักพักเดี๋ยวเป็นจริงทำไงเอาดีกว่า
ไม่ตก
นั่นไง เบนดี้บอกชอบใจชอบใจชอบใจ <laughs> เอาละนี่คือตัวสุดท้ายแล้วนี่คือ TV Woman Mega Boss โอ้โห
เอ็กกาบอดนี่แน่
นึกว่าแบบไอ้นี่เจ้าหมีเมกาบางนานะเนี่ย
เอาไปเทคเลยปะล่ะไปเลยเนี่ยของเยอะด้วยบอกไว้ก่อนเลยน่าเที่ยวด้วยเมืองก็ใหญ่
แต่ว่านะมีเวลา1 นาทีจะไหวกันมะทุกคน
ไม่ไหวก็ต้องลองดูเมื่อกี้ยังไม่ไหวเลยขนาดตัวธรรมดาอันนี้ตัวเมกานะบอกไว้ก่อนเลย
เริ่มได้จับเวลารู้สึกว่าตัวนี้จะวาดยากสุดๆเลยนะครับเพราะว่าทีวีแบบหลายเครื่องมากๆมีตั้ง7เครื่องนะครับพร้อมกับลำโพง2ข้างเลยโอ้โหแล้วก็มีถุงมือรองเท้าเป็น
ปึ๊บปึ๊บ
detail อยู่นะครับแล้วก็มีเข็มขัดด้วยหูฟังก็มีเป็นเอกลักษณ์เลยของ TV Woman นะครับแต่ว่าเจ้าหมีถึงไหนละวาดลำตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้30วิแล้วทุกคนเอา
30แล้วเหรอไม่มันไวจัง
เดี๋ยว นี่ก็ทำป้ายตกอีกเลย
ฮะ
<laughs> ทำไมทำป้ายตกกันใหญ่เลย มาแล้วฟืบ
ทำไมมันไวจัง 30ฮะ
30ไม่ใช่อายุเวลาดีแหละมาดูเบนดี้ยังไม่ได้วาดตัวเลยเบนดี้เร็วส่วนเจ้าหมีก็ยังไม่ทันวาดทีวีเลยโอ้โหเก็บเรียบเลยเหรอเราก็ตัดเอาหันเร็วเอาล่ะทุกคนหมดเวลา
เรียบร้อย จบตัวดื้อๆนี่แหละง่ายดี
นี่ทุกคนนี่ของเจ้าหมีนะครับดูเป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็ของเบนดี้โอ้โห
อะไรอ่ะนี่อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ทุกคนประจำที่เร็วให้ทุกคนโหวตนะครับว่าชอบของใครนะครับกับภาพเซตนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าหมีกับเบนดี้จะไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างงี้เราก็ไปกดหัวใจให้ไปคอมเมนต์กัน
ใช่ กดหัวใจให้ด้วยบอกไว้ก่อนเลยนี่ให้เชียร์หมีนะหมีก็จะชนะและหมีก็จะมีความสุขเข้าใจไหม
เบนดี้บอกเชียร์ผมด้วย
แต่ถ้าเกิดเชียร์เบนดี้ถ้าเชียร์เบนดี้เบนดี้ชนะหมีก็จะแพ้แล้วหมีก็จะไม่มีความสุขแล้วหมีก็จะงอนและจะไม่ออกคลิปอีก
<laughs> แล้วทำไมไปอ้อนคะแนนแฟนคลับโอ้โหดูดิโอ้หลบข้างหลัง
งอนด้วย งอนด้วยบอกไว้ก่อนเลย
อันนี้เบนดี้มานี่เบนดี้แย่งซีนอีก
งอน
<laughs> เบนดี้แย่ง
อะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรื่องหมีประเทศชาติเดินหน้าไปต่อ
เรื่องเบนดี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่นะครับทุกคนอ่ะปิดคลิปละ
บ๊ายบายขอให้แฟนคลับเรียนหนังสือเก่งๆบ๊ายบายและมีความสุข
ไป